บำรุงสมองและบำรุงผิวถ้ากินสิ่งนี้แทนอาหารว่างนะครับ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยกินขนมนะถ้าใครมาอยู่บ้านผมเนี่ยหรือว่ามานั่งดูในรถก็ได้จะเห็นว่าผมจะมีถั่วกับธัญพืชอยู่หลายคนบอกว่าทำไมผมถึงเลือกถั่วกับธัญพืชไม่กลัวตดเหม็นเหรอผมบอกว่าโอเคอันนั้นมันก็เป็นผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับบางคนนะครับถ้าเรากินเยอะๆเนาะแต่เราดูประโยชน์ก่อนดีกว่าประโยชน์ข้อแรกนะครับคือโปรตีนสูงนะบางทีก่อนไปฟิตเนสเนี่ยผมไม่รู้จะกินอะไรเนาะจะไปกินอาหารก็เวลาไม่พอนะก็จะกินถั่วไปสักถุงหนึ่งประมาณ30 กรัมมันจะมีแร่ธาตุที่ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้ดีมันมีโปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับหลังจากออกกำลังกายเห็นไหมแค่นี้ก็เป็นประโยชน์ดีแล้วอันที่2คือประโยชน์ของมันคือมันสามารถเก็บในรถได้โดยที่แม้จะโดนแสงแดดอะไรก็ตามสรรพคุณของมันจะไม่หายไปนะครับอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับคือมันมีวิตามิน E ด้วยนะครับดังนั้นประโยชน์ข้อ3ผมคือผมเอาวิตามิน E เนี่ยบำรุงสมองกับบำรุงผิวหลายคนบอกว่าวิตามิน E มันบำรุงสมองกับบำรุงผิวไงวิตามิน E เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระอย่างดีนะครับ มันจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่สมองกับที่ผิวด้วยนะครับดังนั้นจึงมีหลายๆแบรนด์นะครับเอาวิตามิน E ไปใส่ไว้ในกันแดดเพื่อลดอนุมูลอิสระจากแสง UV ที่มากระทบบนผิวนะครับแล้วทำให้ผิวเนี่ยสามารถทนต่อแดดหรือแสง UV ได้ดีขึ้นนะครับแต่เวลาที่ใส่เขาไม่ได้ใส่คำว่าวิตามิน E นะอันนี้มันเป็นชื่อเล่นชื่อจริงของมันคือโทโคเฟอรอลนะครับใครอยากดูตัวอย่างที่ผมใช้มันชื่อกันแดด Ultimate ให้พิมพ์คำว่ากันแดดเดี๋ยว Facebook ส่งลิงก์ให้ก็ไปศึกษาดูนะครับจริงๆไม่ได้มีเฉพาะแบรนด์ที่ผมใช้ในคลินิกนะผมว่ามีหลายๆแบรนด์ผมไปแอบดูนะครับตามบูธต่างๆเนี่ยที่เขาขายเครื่องมาเนี่ยพอพลิกกันแดดมาเขาก็ใส่โทโคเฟอรอลไปเยอะมากเลยนะลองไปสังเกตดูว่าของเรามีโทโคเฟอรอลหรือเปล่านะครับ ประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับคือการกินถั่วกับธัญพืชเนี่ยมันอิ่มค่อนข้างนานสมมุติผมกินขนมกินน้ำหวานเข้าไปเนี่ยบางทีก็ได้แค่น้ำตาลกับแป้งเนาะมันอิ่มไม่นานเดี๋ยวมันก็หิวแล้วแต่การกินถั่วกินธัญพืชเนี่ยมันอิ่มนานยิ่งถ้าใครไม่อยากได้แป้งเยอะๆนะครับแนะนำให้กินเป็นแอลมอนด์วอลนัท ฮัสเซลนัทหรือเมล็ดฟักทองก็ได้ครับพวกนี้จะมีโปรตีนสูงมีไขมันดีค่อนข้างสูงมีวิตามินอ e สูงแต่มีแป้งต่ำมากๆนะครับจนบางคนนะเอาอาหารเหล่านี้ไปทำขนมนะครับเพื่อทำให้เวลากินเนี่ยจะได้แต่โปรตีนนะครับแล้วแทบจะไม่ได้แป้งเลยนะครับรักทุกคนนะครับใครอยากรู้ว่ากินแล้วเป็นยังไงนะครับบำรุงผิวยังไงลองกินติดกันสัก3เดือนนะครับแล้วลองส่งรีวิวมาสำหรับใครก็ตามที่กินอยู่แล้วเป็นประจำส่งรีวิวมาหน่อยนะครับผมอยากเห็นรีวิวว่าใครที่กินแบบผมแล้วเนี่ยผิวสวยขึ้นไหมรู้สึกสมองโล่นแล่นขึ้นไหมนะครับแล้วทำให้นะครับเรารู้สึกว่าการลดความอ้วนมันง่ายขึ้นไหมถ้าเราเปลี่ยนขนมของว่างให้กลายเป็นถั่วและธัญพืชครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ